The girl them skill arty.
กลับมาพบกันอีกครับ ผมในรถบ้านพลอยขวัญที่ หนึ่ง เรื่องรถมือ สอง วันนี้ผมเอา Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบ กับช่วงคันนี้แหละพี่เชื่อผมเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัว มาตรฐานหรือตัวล่างสุดของตัว Corolla Cross นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวนะครับในกลุ่มของ Toyota Corolla Cross ที่เป็นเครื่องเบนซินล้วน เหนือขึ้นไปจะเป็นเครื่องไฮบริดนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าจะมีอยู่ สี่ ออปชันเท่านั้น ตัวนี้เป็นตัวมาตรฐานหรือตัวล่างสุดนะครับ ตัวโคมไฟหน้าเรามาดูกันเลยรูปร่างหน้าตานะครับ โคมไฟหน้าเนี่ยจะเป็นเลนส์เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แต่ว่าหลอดเป็นหลอดฮาโลเจนนะ เป็นหลอดธรรมดา ตัวนี้ไม่ได้ แอล อี ดี มี Daytime Running Light นะครับ มีมาให้นะครับ มีไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้มี ตัวหน้ากระจังนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าหน้าตั้งมาเลยนะครับ หน้าตั้งมาขยับขนาดใหญ่เลย เรียกว่าสิ่งเงาเงานะจะมีอยู่ตัวเดียวเลย คือเป็นตัวโลโก้ของ Toyota นอกนั้นนะจะเป็นสีดำทั้งหมด ตัวนี้จะเป็นดำด้านนะครับ ตัวเหนือขึ้นไปเป็นกลุ่มไฮบริดจะเป็นตัวสีดำ glossy หรือเป็นดำอ่าดำ piano black นะครับ ตัวสปอตไลท์ตัวนี้ไม่มีนะครับ พวกนี้ อ่าเราสามารถไปเพิ่มเติมได้นะครับ เรามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาบอกมาพร้อมกับแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ กับยาง สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นล้ออลอยนะครับ ตัวนี้เป็นล้ออลอย แต่ว่ามันจะมีฝาครอบมาด้วยนะครับ เป็นชุดนี้นะครับ นะตัวนี้จะมีเขาเรียกว่าเป็นล้ออลอย แต่ว่ามีการติดตั้งฝาครอบด้วยนะครับ ทางข้อมูลทางเทคนิคเนี่ย ตัวนี้เขาบอกว่าตัวนี้คือ เป็นการลดอ่าอากาศหมุนวนในในซุ้มล้อนะครับ เนี่ย ติดตั้งไปก็จะประมาณนี้ เขามองผิวเผินถ้าเราดูจากข้างนอกเนี่ย มันเหมือนล้อกระทะไม่ไม่ใช่ล้ออลอย แต่จริงๆแล้วมันคือล้อแม็กเป็นล้ออลอย แต่ว่าเขาติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้ามาคือตัวฝาครอบตัวนี้เป็นการลดอ่ะมวลลมในในซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้โอเค ด้านข้างตัวนี้ก็จะมีคำว่า Corolla Cross ก็จะมีคิ้วนะประมาณขนาดใหญ่ก็ประมาณสัก สองสาม นิ้วขึ้นมา มันเป็นสไตล์ของรถครอสทั่วๆไป นะครับ กระจกมองข้าง อันนี้ก็ เป็นสีดำนะสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวมือเปิดตัวนี้จะเป็น Smart Keyless ละนะครับ ใช้แตะเปิดปิดได้พวกนี้นะครับ ตอนนี้จะจะใช้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอ่า ระบบเชื้อเพลิงนะครับ ตัวนี้ใช้โซฮอล์ตั้งแต่ เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไปจนถึง อี แปดสิบห้า นะ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับ เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลย ด้านท้ายนะครับ อ่ะมาดูจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยอ่าเขาเรียกว่าระหว่างตัวล่างสุดกับตัวไฮบริดก็ไม่มีเขาเรียกว่ารูปทรงก็ไม่ไม่ต่างกันจะต่างกันที่สีไฟนะครับ ตัวนี้จะมีเขาเรียกว่า แอล อี ดี ผสมหลอดนะครับ จะมีคำว่า Corolla Cross นะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะมีกล้องถอยมา มีเซ็นเซอร์ถอยให้นะครับ เอปัดน้ำฝนหลังแล้วก็ เสาอากาศก็จะเป็นแนวครีบฉลามนะครับ มีสปอยเลอร์ด้วยนะครับ เปิดท้ายขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้จะไม่มีระบบไฟฟ้าเป็น manual ทั้งหมดนะครับ เปิดมาจะมีห้องเก็บสัมภาระนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วก็รถรุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้นะครับ จะไม่มียางอะไหล่ให้จะเป็นชุดซ่อมนะครับ ชุดซ่อมบำรุงเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอ่ะห้องผู้โดยสารกัน โอเคมาด้านภายในภายในนะครับ จะเป็นโทนสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับ ตัว แผงข้างหรือว่าตัวประตูเนี่ยก็เป็น soft touch นะสีก็จะค่อนข้างเบาหน่อย แล้วก็จะมีมือเปิดคำว่าสปอร์ตในหน่วยของพวกโตโยต้าเนี่ยส่วนใหญ่จะขลิบด้วยอ่ะสี โครเมียมหรือสีเทาจะเป็นส่วนใหญ่ ด้านหลังในห้องผู้โดยสารแถวหลังเนี่ยโอเคจะมีแอร์มีแอร์ชุดหนึ่งด้านล่างนะจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี เนี่ยสองช่องทางด้านล่างนี้นะครับ เท้าแขนมีให้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเท้าแขนมีที่วางแก้วให้สองที่นะครับ ตัวเบาะด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยจะปรับได้แค่สองก็เรียกว่าพับได้นะครับ แต่ว่า จะปรับระดับได้สองตำแหน่งนะครับ ก็คือจะแนวตรงแล้วก็ขยับไปอีกนิดนึง ประมาณนี้ ก็จะอยู่ได้ประมาณแถวๆนี้นะครับ ก็ถือว่า นั่งสบายไหมก็ถือว่านั่งสบาย ผมเนี่ยความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็ถือว่าโอเคนะ นั่งก็ไม่ได้อึดอัดอะไรตำแหน่งก็เรียกว่าถ้าไปกันสามที่ก็โอเค ผมว่าไปได้สบายๆ ในส่วนของเบาะนะแถวแถวอ่าตำแหน่งผู้โดยสารเนี่ยก็สามารถที่พับ นะพับได้ทั้งสองข้างเลย แต่ว่ามันจะไม่ระนาบเดียวกันนะ มันจะเป็นขั้นจะยกขึ้นมานะ ตรงนี้ก็จะพับได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวดู ก็จะพับมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มพื้นที่ในการขนสัมภาระ แต่ข้อเสียก็คือมันไม่อยู่ในระนาบเดียวกัน มันเป็นขั้นบันได จะเป็นชั้นลงไปนะครับ แต่ก็ ก็ถือว่าเขาก็ดีไซน์ออกมาประมาณนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็ง่ายๆ สบายๆ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน โอเคมาตำแหน่งผู้ขับขี่นะ ตัวเบาะนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัว หนึ่งจุดแปด อ่าสปอร์ตเนี่ยนะครับของตัว Corolla Cross เนี่ย เบาะจะเป็น manual ทั้งหมดนะครับ ใช้มือทั้งหมดเลยนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ แต่ ตำแหน่งผู้ขับขี่จะปรับได้ หก ทิศทางนะครับ ตรงนี้จะมีโยกสูงต่ำได้ แล้วก็ด้านซ้ายของอผู้โดยสารด้านด้านซ้ายเนี่ยก็คือเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ปรับเอนได้เท่านั้นนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยเข้ามาด้านภายในเนี่ย ภายในนะครับ หน้าจอจะเป็นอนาล็อกผสมดิจิตอลนะครับ จะมีจอดิจิตอลด้านขวา ตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นแนวสามก้านเย็บด้วยหนังนะ เป็น multifunction นะครับ จะมีด้านขวาสุดก็จะอาจจะมีปุ่มควบคุมเป็น cruise control นะครับ ตัวนี้ cruise control ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นระบบผันแปรนะครับ เป็นการล็อกความเร็ว คือถ้าเราขับไปแล้วเราใช้ cruise control เนี่ย ก็คือความเร็วเท่าไหร่ก็จะคงที่แค่นั้นจะไม่หยุดนะ จะไม่ใช่อยู่ในชุดของ Adaptive Cruise Control ด้านซ้ายนะครับจะมี ควบคุมจะมีโหมดควบคุมที่จะควบคุมจอดิจิตอลคือโหมดฟังก์ชันต่างๆของรถยนต์ฝั่งนี้นะครับ จะมีเชื่อมต่อนะก็คือเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้อะไรได้ รับสายจากตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีปุ่มนะ ก็คำสั่งด้วยเสียงกับ เวลาเราเชื่อมต่อโทรศัพท์แล้วหรือ อะไรเนี่ยก็สามารถจะสั่งด้วยเสียงด้วยด้วยการโทรออกตัวเกียร์นะครับ เกียร์ตัวนี้เนี่ยทางของ Corolla Cross เป็น ซี วี ที ไอ นะครับเจ็ด speed นะครับ ตัวเกียร์นะครับจะไม่มีโหมดสปอร์ตแต่เป็นเขาเรียกว่าเป็น Tiptronic สามารถปรับในโหมดเป็นเกียร์ธรรมดา แต่ว่าต้องใช้ผลักเอานะครับ ไม่มี Paddle Shift มาให้นะครับ มี วี เอส ซี ให้นะครับ ด้านบนตัว R ตัวนี้จะเป็น R เป็นออโต้แต่ไม่ใช่ Dual Zone คือคือไม่แยกซ้ายขวานะครับ ตัวนี้จะเป็น R นะครับ แล้วก็มีโหมดออโต้ แล้วชุดแอร์หลังนะครับแอร์ด้านหลังเนี่ยสามารถสั่งการจากตรงนี้ได้ ถ้าเกิดในกรณีที่ไม่มีผู้โดยสารแถวหลังเราก็สามารถจะปิดได้นะครับ ปิดจากตรงนี้ ตัวแอร์ด้านหลังก็จะไม่ทำงาน นะหน้าจอตัวนี้นะครับ จอจะเป็นจอขนาด สิบ นิ้วเป็น touch screen นะตัวนี้เป็น touch screen แล้วก็จะมีอ่ะโหมดต่างๆ จะพวกนี้จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Android Auto อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ระบบความปลอดภัยนะในรถของ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport เนี่ยปี สองพันยี่สิบ มี Airbag ทั้งหมด เจ็ด ลูกนะครับ ด้านหน้านะครับ สาม ลูกก็คือซ้ายขวาแล้วก็ตำแหน่ง ใต้หัวเข่าผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็จะเป็นม่านนะเป็นเป็น Airbag ม่านรอบคันเลยนะครับ ก็อีก สี่ ใบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วตัวอ่ะตัวนี้นะครับ ด้านขวาสุดนะครับ ด้านขวาสุดเนี่ยจะมีโหมดปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติอ่ะคือปรับจากตรงนี้นะ ในมันจะมีโหมดนะคือมีสลัก เปิดไปมี ห้า ระดับความสูงต่ำของไฟหน้านะครับ ในกรณีที่เราขับขี่นะ ระยะสายตาไม่เท่ากันก็สามารถปรับไฟตรงนี้ได้โอเค นะครับ ตัวเบรกมือก็จะเป็นแบบคันเหยียบธรรมดานะครับ ตรงกลางอ่ะมากลับมาตรงกลางเนี่ยก็จะมี ตำแหน่งวางแก้ว สองที่นะครับ แล้วก็เก๊ะเก็บของนะข้างในก็จะมี power outlet ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านจอข้างหน้าเนี่ยก็จะกลับมาที่นี่นิดหนึ่งก็จะมีช่อง อ่า ยู เอส บี ตรงนี้ให้ด้วยนะครับนี่ตำแหน่งเล็กๆตรงนี้นะครับก็มีฝาปิดเสียบตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์หรือว่าชาร์จไฟก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันโอเคเรามาดูส่วนด้านหน้านะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยอ่ะเรามาดูก่อนเลยว่าชนไม่ชนของเราเนี่ยรถบ้านพลอยขวัญเราการันตีอยู่แล้วนะครับรถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะครับกับช่วงคันนี้แหละพี่เชื่อผมเดี๋ยวผมจะตรวจสอบรถแทบทุกคันเลยเอาง่ายๆนะครับดูจากอะไรเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆเลยสติกเกอร์นะครับยังอยู่ นะอยู่ครบหมดเลยอันนี้เป็นสติกเกอร์ที่ออกมาจากโรงงานเลยนะครับ นะครับสภาพนี้เขาเรียกว่ายังสวยๆอยู่เลยนะครับผ่านการใช้งานมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นี่ก็ สองพันยี่สิบสาม ก็ ครึ่งเข้ามา สองสาม เดือนเองนะครับ ตัวทุกอย่างนะรายละเอียดทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับสติกเกอร์ทุกอย่างอะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับในส่วนของ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะครับเครื่องเนี่ยขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบ รถบ้านพลอยขวัญของเราเสนอขายที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 นะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารจากรถบ้านพลอยขวัญของเราส่วนวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
The girl them skill arty. Thunderball.